เป็นแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก ช่วงนั้นผมช่วยเปย์น้องเขาบอกสิ้นเดือนกลัวผมอดตาย เนี่ยถ้าพี่คนไหนที่แบบที่แบกยอดน้องแล้วแบบไม่มีตังค์กินข้าวบอกน้องนะ น้องส่งจริงนะเดี๋ยวน้องส่งมาม่าไปให้ ถ้ากล้าส่งที่อยู่ให้น้องน้องก็ส่งกล้าส่งให้อ่ะ เดี๋ยวจะส่งมาม่าแบบถ้วยร้อนด้วยนะไปให้ ว่างน้องก็มาออนหลายๆเวลาได้เลยค่ะรับทราบโอเคน้องจะมาออนบ่อยๆแล้วสัญญาต่อไปนี้น้องจะขยันให้มากขึ้นน้องจะมาให้บ่อยขึ้นน้องจะมาในเวลาที่น้องไม่เคยมาตอนเช้าน้องก็จะมาตอนบ่ายกลางวัน ช่วงไหนที่ไม่ได้ทำงานน้องจะมาขึ้นให้บ่อยที่สุดเดือนนี้นะ เดี๋ยวน้องจะมาให้บ่อยคำแพง พี่ขอรสหมูสับ ได้ค่ะ ชอบรสอะไรก็บอกไง มาม่าของก็ดีมาม่าซองก็ดีใจแล้ว ซองละสองบาทได้ไหม พี่ออกเอ็กซองละสองบาทได้ปะ มาม่าช้างน้อย กินไม่เป็นฉีกฉีกถุงร้อนถ้าใส่ถ้วยนึกว่าเครื่องปรุง ปากพองหมดนะพี่โดน ใช่มาม่าช้างน้อย คือคือแบบมาม่าถุงละสองบาทอะแต่ค่าส่งห้าสิบเนี่ย ใครเติมเก้าห้าเต็มถังคือรวยค่ะช่วงนี้ มาม่าช้างน้อย ส่งมาม่าซองละสองบาทแต่ค่าส่งห้าสิบ ล่าสุดดูวีเจไปปากเบิร์น <laughs> ระวังนะพี่โดน จริง มันยังมีขายเหรอมีมีน้องน้องกินอยู่นะพี่ พี่ออกแอคล่าสุดน้องกินไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกินกินดิบดิบอร่อย กินแบบขยำขยำอ่ะขยำขยำแล้วก็ใส่ ใส่ไอ้นั่นอ่ะเหมือนเหมือนผงชูรสเยอะอ่ะ กินทีก็ คอแห้งกันไปทั้งคืนเลย ใส่เครื่องปรุง กินแบบแห้งๆอร่อยกินกินแบบแห้งๆแล้วก็สักพักคอก็จะแห้ง ผมซื้อยกซองใช่ใช่อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อุ้ยรองเท้าแก้วมานานมากเลย ขอบคุณนะคะพี่อองแอกพี่อองแอกเดี๋ยวหนูได้ส่งเดี๋ยวหนูได้ส่งมาม่าถุงละสองบาทไปให้สิ้น
การันตีด้วยยอดขายกว่าหนึ่งล้านชิ้นท้าพิสูจน์พลังวิตามินซีเข้มข้นซึมไวพร้อม
สิ้นเดือน ล่าสุดเงินเดือนยังไม่ออกเลย
double lock
คือออกกลางเดือนตลอดอะ ไม่ใช่เงินเดือนละอันเนี้ย ขอบคุณนะคะพี่พีพีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวส่งที่อยู่มานะถ้าไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะบอกหนู เดี๋ยวหนูส่งให้ เดี๋ยวส่งไปให้นะ ใส่ชุดนี้พี่ไม่อยากไปดูบอล เอาวันนี้เขาดูบอลกันเหรอ หนูจะไปเที่ยวนะวันนี้ จริงๆก็อยากอยู่นานแหละ แต่แบบ วันนี้คือวันเกิดเพื่อนค่ะ แล้วตอนนี้เพื่อนก็รออยู่ที่ร้านแล้ว เพื่อนตามกันแล้ว พรีเซนเตอร์มาม่าต้องเข้าแล้วเนาะ น่ารักขอบคุณนะคะ น้ำตาแตกไหมงานนี้ น้ำตาแตกค่ะ น้ำตาจะแตกแล้ว ร้องไห้ได้ไหม ร้องไม่ได้ หนู หนูปั่นมาคาร่าไปแล้ว พรีเซนเตอร์มาม่าต้องเข้าแล้ว ซื้อต่อไหม พี่เอาแบบไม่ ไม่ชักด้วย ไม่ซัก เอาอะไร ไม่มีแฟนค่ะพี่อุดม หนูโสด โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแฟนค่ะ อยู่แบบเงาเงา ของหนู อะไร อะไร อะไรพี่ดน อะไรคะ เนี่ยเดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วนะ เข้าตัวก็
อืม มาตั้งแต่แรก
จะไปแล้วนะคะ เพื่อนโทรตาม วันนี้วันเกิดเพื่อน วันนี้หนูขออนุญาต ขออนุญาตลง ลงก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลัง วันหลังเดี๋ยวแต่งตัวสวยๆกว่านี้มา พี่ฉุกเฉินสวัสดีค่ะ หนูจะลงแล้วนะ งั้นผมเอาเจ้า เจ้าของหมีนะ พี่ พี่ออกแอก หนูจะไปแล้วนะ ยังอยู่ไหม พี่ออกแอก พี่โดน พี่ทูน่า พี่อัศวิน หนูไปก่อนแล้วนะคะ พอดีเพื่อนตามเนี่ย ตอนนี้เพื่อนก็อยู่ด้วย เพื่อนอีกคนอ่ะอยู่ด้วย จะไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะ โอเคค่ะ พี่ออกแอก เที่ยวให้สนุก น่าจะสนุกอยู่วันนี้ แบบเพื่อนมากันหลายคน เมาแล้วอย่าขับ ตอนนี้เพื่อนจะนอนด้วยแล้ว ไม่รู้ว่าใครจะขับตอนนี้ หนูหรือว่าเพื่อน ใครจะขับรถก่อน
เออ ควรอยากมาแล้ว
ไปละ นี่ไง เดี๋ยวหนูหันกล้องให้ดู เผื่อไม่เชื่อ อุ้ย เผื่อไม่เชื่อว่าอยู่กับเพื่อน เห็นประตูห้องหนูด้วย หนูไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เพื่อนมันเร่ง เพื่อนมันเร่ง เพื่อนบอกขัดใจเร็วๆ เร็วๆ ขัดใจเร็วๆอ่ะ นี่ไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหนูให้ดู ปุ๋ย
มึงมึงยังไม่
<laughs> คอแห้งแหละดูออก บ๊ายบายนะคะ อย่าขับ เพื่อนขาแดนเหรอ ใช่ นี่ไง เพื่อนหนู เพื่อนหนู ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ พี่ออกแอก พี่โดน พี่ทูน่า